อ่ะ24กำหนดให้ g เนี่ยเป็นฟังก์ชันพหุนาม นะฮะซึ่งมีจุด2แล้วก็-1เป็นจุด สัมพัทธ์คืออะไรวะของกราฟ g ผ่านจุด1 4ถ้า c เป็นค่าคงตัว ที่ทำให้ฟังก์ชัน f นิยามโดยไอเนี่ย นะฮะเมื่อ x มากกว่า1แล้วก็ x น้อยกว่า1เนี่ย ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ1แล้วก็ f dash 2มีค่าเท่าใด อันนี้เรื่องอะไรรู้ไหม ฟังก์ชันเนาะ
ก็คงจะแหละเพราะมัน ไม่มีอันอื่นแล้วนะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร เรื่องอะไร
ฟังก์ชันนะเงื่อนไขอะไร
เงื่อนไขของฟังก์ชัน ก็มีส่วนถูกแต่ว่าจริงๆแล้วนี้เป็นเรื่องของอนุพันธ์ฟังก์ชันครับ มีคำว่าฟังก์ชันด้วยอนุพันธ์ differential เรื่องที่เธอกำลังใกล้จะเรียนอยู่เนี่ยนะฮะ พี่รู้ได้ยังไงว่าเป็นอนุพันธ์ฟังก์ชันพี่เห็นคำนี้ครับจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ครับ อนุพันธ์ฟังก์ชันสามารถหาจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดได้ นี่เป็นคุณสมบัติของมันนะฮะ อนุพันธ์ฟังก์ชันจะต้องใช้กับฟังก์ชันครับ นั่นคือทำให้ แคลคูลัสเนี่ยในคณิตศาสตร์เก่งมาก แต่ว่าแคลคูลัสในคณิตศาสตร์ใช้จริงไม่ได้ครับ เพราะว่าในโลกจริงเราไม่เคยมีฟังก์ชันนึกออกไหม
เรียนทำไมกันนะ
นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิ แต่มันเป็นคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าคณิตศาสตร์ชั้นสูงที่ดีมากนะคือของในโลกนี้ถ้ามันมีฟังก์ชันอ่ะเธอคิดได้ทุกสิ่ง นะครับ ของในโลกนี้ถ้ามันมีฟังก์ชันเธอคิดได้ทุกสิ่งนะด้วยความรู้ของแคลคูลัสนะครับ ดังนั้นในวิชาคำนวณทั้งหลายแหละที่แบบที่มันเป็นสูตรอ่ะ วิชาฟิสิกส์เคยได้ยินไหม ที่เพื่อนสายวิทย์เขาเรียนอ่ะ เบื้องหลังของวิชาฟิสิกส์คือแคลคูลัสครับ สูตรทั้งหมดในฟิสิกส์อ่ะ เกินครึ่งอ่ะมาจากวิธีพิสูจน์ ทางคณิตศาสตร์หรือว่าแคลคูลัสประมาณครึ่งหนึ่งก็แล้วกันเกินครึ่งอาจจะเวอร์ไป นะฮะ โอเคไหม แต่เอาไปใช้ในโลกจริงไม่ได้เพราะโลกจริงเราไม่มีฟังก์ชัน อ่ะเพราะนั้นเราก็ไปดูเฉลยเลย เนื่องจากยังไม่ได้เรียน ก็พิจารณา f x เพื่อที่หา f dash 2นะครับ f dash นี่คือ diff หรือว่า differential นะ f x เป็นอย่างนี้ก็จับ diff เลยนะเนี่ย diff ใช้คำว่า diff เลย diff ไปนี่ก็เป็นสูตร diff นะเดี๋ยวให้เธอไปเรียนก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับมี diff ไส้ด้วยนะข้อนี้เพราะว่ามันมี gx อยู่ข้างในด้วยต้อง diff gx ด้วย แล้วก็
ขนาดเรียนฟังก์ชันธรรมดายังไม่ชอบเลย f x g x
<laughs>
F
คือทฤษฎีมันอาจจะดูวุ่นวายหน่อยแต่ว่าตอนทำมันไม่ได้ยากมากนะมันก็มีวิธีทำ คล้ายๆสถิตินั่นแหละมีวิธีทำนะฮะ โจทย์กำหนดให้ f(x) เนี่ยต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1เนี่ยต้องเข้าใจว่าต่อเนื่องซึ่งอันนี้เรียนแล้วใช่ป่ะลิมิตเนี่ย ลิมิตซ้ายใช่ไหมฮะเท่ากับลิมิตขวา แล้วก็เท่ากับตัวมันเองที่แทนเลขเข้าไปตรงๆถูกป่ะถึงจะเรียกว่าต่อเนื่องนะครับ ก็แทนเข้าไป ลิมิตซ้ายลบ1ลิมิต f(x) เท่ากับ1 c เป็น2แล้วไงต่อ เราก็หาค่า g 2กับ g ดัด20เหรอ อันนี้คือ diff ไส้หาไส้ออกมาก็ได้ f ดัด2เท่ากับลบ8อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะฮะ